เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน Mint ratshira พรนะคะ เจอกับช่อง Mint ratshira วันนี้มิ้นจะพาทุกคนไปหาอะไรกินธรรมดานี่แหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยลูก ทุกคนวันนี้ไม่ได้มีอะไรแบบมากมายหวือหวานะ เพราะว่าแค่ตื่นมาแล้วอยากถ่ายเฉยๆ วันนี้วันศุกร์ค่ะ มิ้นจะไปรับแฟน แฟนมิ้นปล่อยทุกวันศุกร์นะคะ แต่ก็ไม่ได้เจอกันทุกอาทิตย์หรอก แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วก็วันนี้ก็เลยเออ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหยิบโทรศัพท์ อุ้ยร้านนี้ก็อร่อยสุกี้ สุกี้ฉลวยโภชนา มันอร่อยนะ แต่ว่าให้ไม่เยอะอะ <laughs> เอาพูดตรงๆเลยนะเนี่ย แต่อร่อย แต่ว่าให้ไม่เยอะ มิ้นต้องสั่งสอง สองถ้วยอะ คือมันขนาดเนี่ยเป็นคนกินน้อยนะ แต่ก็อร่อย คือเขาทำสุกี้แบบ น้ำแบบว่าเป็นสุกี้โบราณ อ่ะ ต่อต่อต่อ เดี๋ยวเราไปรับแฟน แล้วก็ไปหาอะไรกินนะคะ ยังคิดอยู่ว่าจะกินอะไร อาจจะกินในห้างธรรมดาเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีแผนว่าจะไปไหน แต่พรุ่งนี้มีแน่นอน พรุ่งนี้จะพาทุกคนไปร้านลับสองร้านที่อยู่ในนครนายก บางคนอาจจะทราบและบางคนอาจจะยังไม่ทราบ เผื่อใครมาเที่ยวเขายงเขาใหญ่ หรือมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะ หรือมาล่องแพอะไรอย่างเงี้ย เออ มาเที่ยวแถวนี้ อยากจะตามกันได้เลย มิ้นแนะนำ มิ้น confirm เพราะสองร้านเนี้ยเคยไปแล้ว แล้วก็อร่อยด้วย เป็นทั้งคาเฟ่ แล้วก็เป็นทั้งมีร้านอาหารด้วยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนรับคุณแฟนเนาะ เออ วันนี้มี topic ด้วย จะทำ topic ในส่วนของเรื่องที่ว่าคุณเชื่อว่าในระหว่างขับรถนะ เดี๋ยวไปรับเขาแล้วเราจะมาคุยเมาท์มอยว่าเชื่อหรือไม่ว่าเราสามารถข้ามเวลาได้ หรือย้อนเวลาได้ เอ้ย ทำได้ไหม อะไรอย่างนี้ เออ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเราอะเคยแบบเชื่อมากๆ เราเคยพยายามอยากเชื่อให้มันมีมากๆ เราอยากให้มันมีอะ แต่เราคิดว่าการไปอนาคตอะมี แต่เราย้อนเวลาเนี่ย เราไม่แน่ใจว่ะทุกคน เพราะเราอะเคยแบบ ไม่รู้จะใช้คำว่าศึกษาได้ไหม เพราะว่าเราชอบไป ไปดูใน ใน ในแบบบทความกับ YouTube อะ ทุกคนไม่รู้เคยเห็นไหม มันจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่เจอเป็นผู้หญิงถือโทรศัพท์ เอ้ย ผู้ชายหรือผู้หญิงวะจำไม่ได้ ดูนานมาก ถือโทรศัพท์มือถือ แล้วภาพถ่ายที่ถ่ายอ่ะ คือติดภาพแบบขาวดำ แล้วในช่วง ช่วงยุคนั้นอ่ะ ยังไม่มีโทรศัพท์ เออ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่า เขาบอกว่าเหมือนคนถือโทรศัพท์คุยอะนะแต่ด้วยมุมภาพเราก็ไม่แน่ใจ นั่นแหละแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีจริงๆวะที่แบบว่า ไปอนาคตได้นี่เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า บางทีอะไรที่ที่มันเร็วมากๆอะความเร็วแสงเงี้ยเออมันอาจจะข้ามทะลุมิติข้ามเวลาฟิวไปเราก็ไม่รู้ <laughs> คิดเอาเองนะจ๊ะ อันนี้คิดมโนคนเดียวนะอันนี้คือแล้วแต่คนจะเชื่อนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เขาบอกว่า เขาเจอพวกแบบฟอสซิลใช่ไหมที่มันเป็น อะไรอะแบบ ของโบราณเก่าอ่ะเขาจำไม่ได้อะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยในหัวข้อนี้ว่าตัวเขาเองเนี่ยตัวแฟนมินเองเนี่ยคุณเจอาเนี่ยเขาเคย เคยไปอ่านหรือเคยไปเห็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมาจากโลกอนาคตบ้างไหมนะจ๊ะโอเคค่ะ โอ้โหนี่ค่ะ มาแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ ไปดูสิ มาแล้วค่ะเขากลับกันหมดแล้วเหรอ เขาตัดหญ้า
สวัสดีครับผมเจอาครับ
นี่เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันดีเนี่ยคิดไม่ออกเลยอะตัวกินอะไรดี จะไปเปลี่ยนชุดก่อน
นี่เป็นชุดกัน
โอเคค่ะ เดินทางค่ะโกโก้ฝนตกด้วย เอ้ยเธอปัดนี่ดิจะให้อันนี้ตรงห้องสมุดนะคะทุกคน อ่าวนวนวน อ๋อออกทางนี้เนาะ โอเคค่ะมา สวัสดีทุกคนนะคะอีกรอบอีกรอบนี่เธอวันนี้เรามี topic ระหว่างขับรถไปหาอะไรกินกันก็คือ topic เรื่อง การข้ามเวลามีจริงไหมเธอเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
อืม
เรื่อง การข้ามเวลาไปอนาคต กับย้อนอดีต แต่เราอะเชื่อว่าย้อนอดีตอะเป็นไปได้ยากเขาคิดว่ามันเป็นไปได้ยาก ในความคิดของเขาถ้าตามกฎอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันก็คิดไปเองนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าถ้าไปอนาคตอะเขาว่ามีโอกาส
อืม อืม
อ่ะตัวเชื่อเรื่องนี้ไหม
มันก็เป็นไปได้อยู่นะเคยดูไอ้สารคดีที่ว่าที่ว่าถ้าเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว มากๆอ่ะ
อืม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 
เวลา เวลาของคนเป็นเขาบอกว่าเป็นการทดลอง ที่เอาคนอยู่บนโลกกับคนที่ ส่งกระสวยขึ้นไปอะ โคจรรอบโลก
อันนี้คือปีสาระ
ใช่ใช่แล้วคือ คนเขาบอกว่าคนที่อยู่บนกระสวยอวกาศอะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก แล้วเขาจะมีนาฬิกาอะตอมซึ่งมันเที่ยงเที่ยงตรงมาก
โอ้โห
แล้วเขาก็ทำการทดลองจับเวลาพร้อมกัน แล้ว
วิสาระ
ปรากฏว่าคน คนที่อยู่บนกระสวยอวกาศเนี่ย คือ เวลาเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปเร็วกว่า คนที่อยู่ข้างล่างแต่อันนี้ความเร็วไม่ได้มากเวลามันก็เลย เวลาก็เลยไม่ได้ต่างกันมากแต่มันต่างกันเป็น แค่เสี้ยววินาที
ตัวพี่เมื่อกี้ที่เขาคอแดงอะคือรุ่นพี่ใช่ปะวิ่งไปอะ
ใช่
คือจะบอกว่าเมื่อกี้เขาขับรถมาทางหน้าแต่ปากซอยอะเขากำลังอยู่หน้าปากซอยของเขาอะขับเอ้ยแล้ววิ่งเร็วจัง
อืม นี่แหละวิ่งวิ่งเร็ว
อันนี้อันนี้ เบรกคั่นเวลานะคนพอดีมิ้นเห็นพี่คนเมื่อกี้ ไว้พักกัน เขาแบบมิ้นขับรถมาคือเขาแบบ โหสวนกันเลยอะ <laughs> ขับถือว่าวิ่งเร็วแล้วทำไมเขาไม่กลับบ้านหรอ
เขาอยู่โรงเรียนครับ
โอเค ของตัวตัวเชื่อ ตัวเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เพราะว่า
ว่าหรือว่ามีโอกาส
มีโอกาสยัง
แต่เขาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาอะ เคยเห็นไปดูสารคดีแล้วก็ไปดูใน YouTube มันมีคลิปที่แบบผู้หญิงหรือผู้ชายนี่แหละถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็ถ่ายภาพติดแบบคนกำลังเดินลงมาข้างล่างเป็นฝรั่งนะ แล้วมันติดแบบว่าผู้หญิงคนคือในยุคนั้นยังไม่มีโทรศัพท์
อืม
ถือแล้วก็เหมือนคุยอะไรกับใครสักคนหนึ่งอะ
อืมอืม
ซึ่ง
เออนี่เคยเห็นอยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆอะ
อืม
จะเอาเครื่องคิดเลขมาแนบหูมันก็ไม่ใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วเหมือนเขากำลังคุยอะแล้วเขาแต่งตัวเขาบอกว่าการแต่งตัวของเขาอะมันไม่ใช่ในยุคนั้นเป็นการแต่งตัวที่แบบเหมือนในปัจจุบันแต่ย้อนกลับไปอะ
อืม
คืออันเนี้ยมันเป็นอุ้ยฝนตกมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย มันเฮ้ยอะ แล้วก็มีบันทึกหลายอันที่แบบฟอสซิลอีกซากฟอสซิลที่ตรวจเจออะไรอ่ะที่แบบเป็นของใช้อ่ะที่มัน เป็นของใช้ที่สมมติว่าจำไม่ได้แต่ว่าทุกคนลองไปหาดูนะที่มันบอกว่าตอนนั้นเป็นยุคยุคนั้นแต่ว่ายุคนั้นอ่ะมันคือยุคที่ยังไม่มีเครื่องใช้ชนิดนี้อ่ะคนยังไม่สามารถคิดค้นชนิดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
เออมันเป็นเพราะว่าเหมือนนัก นักวิทยาใช่ไหม ธรณีวิทยาเขาก็ต้องดูช่วงช่วงอันนี้ใช่ปะเออแต่เขาก็เลยคิดว่า หากเราทฤษฎีของตัวเขาเองเว้ย <laughs> เร็วมากๆอ่ะมันต้องมีโอกาสหลุดฟุตไปอีกแบบมิติหนึ่งหรือ
อืม
ความเร็วแสงตัวเคยได้ยินเรื่องนี้ปะ
อืมอืม
ความเร็วแสงอ่ะคือทุกวันนี้สายตาเราที่เรามองเห็นเพราะความเร็วแสงเราเห็นเพราะแสงถ้าไม่เห็นไม่มีแสงเราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหม หรือเอาเราอาจจะสามารถมองเห็นอนาคตโดยที่เราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้เขาคิดแบบนี้ เพราะด้วยความเร็วแสงอะความเร็วแสงแล้วตัวเคยเห็นนั้นปะเครื่องบินที่หายไปใน
อืมอืมเคยเคยฟังเคยฟัง
เออ มันคือเครื่องบินอะไรไม่รู้ที่มันหายไปอ่ะแล้วก็เรือที่มันหายไปในสามเหลี่ยม อะไร
อ๋อเมอร์มิวด้า
เออมันหายไปได้ยังไง เรือเนี่ยเรามีโอกาสในความคิดของเขาว่ามันอาจจะถูกพัดถูกพังแล้วมันค่อยๆสลายหายมันแบบแรงมากๆแต่เครื่องบินมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่ามันชิ้นใหญ่มาก
อืม
แล้วมันไม่ได้อยู่ในกระแสน้ำ แล้วมันมันเป็นอะไรที่แบบใช่ไหมมันจะหายไปได้ยังไงวะทั้งลำอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันต้องลอยน้ำด้วยวะมันไม่ใช่เรือเนาะ ซากมันก็ไม่น่าจะหายไปได้ง่ายๆเพราะว่าเป็นส่วนประกอบของมันมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แข็งแรงมากๆอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
ก็ ก็คือไอ การเดินทางข้ามเวลาอันนี้ก็เคยมันมีหลายเรื่องนะที่
อ่า
ที่แบบว่าเป็นกระแสช่วงหนึ่งอ่ะก็คือ มันเป็นแบบว่าคลิปของฝรั่งอ่ะที่เขาบอกว่า เขาแบบว่าซ่อมซ่อมแทงน้ำหรือซ่อม อะไรก๊อกน้ำอยู่นี่แหละแล้ว เขาเหมือนว่าเขาหลุด ไปใน
ฮะ
โลกอนาคต เขาบอกว่าเป็น
ซ่อมแทงน้
เออแบบว่าซ่อม อยู่ในแบบเป็นช่องข้างล่างอ่ะแล้วเขาเข้าไปอ่ะแล้วเหมือนว่า เหมือนเขาข้าม
ำอุ๊ย
ข้ามเวลาไปในอนาคต แล้วคือเขา
อ๋อ ท่อน้ำที่อยู่ใต้พื้นดินใช่ไหม
มันเป็นแบบตู้อ่ะอันนี้ไม่มั่นใจแต่คือเขาก็ไป ไปในอนาคตแล้วเขาก็ วิดีโอแบบว่าถ่ายวิดีโอกลับมาด้วยเป็นถ่ายวิดีโอแบบเซลฟี่กับ ตัวอีกตัวเขาอะในอนาคตอ่ะ
อ้าว
เอออันเนี้ยเป็นมีถ้าหาในใน YouTube มันมีอยู่
แล้วมีรูปภาพไหม
มีมี มันเป็นต้องต้องไปหาดูมันมันมีอยู่ช่วงนั้นเป็นกระแสดังมากว่าเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันแบบ
เขาทำภาพขึ้นมาหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
มันเออมันสร้างภาพหรือเปล่า
A few moments later.
เสียงอาจจะดังนิดนึงนะเรามาจบที่ เค เอฟ ซี เสียงอาจจะดังเออแฟนบอกว่าประหยัดบ้างเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไปหลายที่เนาะ
ประหยัดบ้าง
มา
ไปล้างมือก่อน
ได
แล้วล้างไห้น
แล้วแต่แล้วแต่ อย่างละครึ่งก็ได้มา refill ไม่ใช่เหรอ นี่เราชอบอันนี้มาก
เฮ้ย เฮ้ย
แค่นี้เองเหรอ ตกใจแค่นี้เองเหรอ
นี่เอง
อะไรวะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกนะเสียใจด้วย
ก็ใช่ไม่ได้ปิดไฟไง ไม่เหมือนวันนั้นอะตัวสะดุ้งหนักมาก โอ๊ยตัวแป้งเข้าตา อุ้ยตัวแป้งเข้าตาจริง แป้งเข้าตา ตัวเป่าให้หน่อย อะไรวะ โอ๊ยตัวแป้งเข้าตา
ไปล้างไปล้างหน้าไปไปล้างหน้าไปไปล้างหน้าไปดูดิ
แป้งเข้าตา
A few moments later.
ค่ะทุกคนก็คือเมื่อคืนเนาะหลังจากที่เราแกล้งแฟนเสร็จแล้วก็ไม่ได้ปิดคลิปใช่ไหมคะบินก็เลยจะมาปิดคลิปในตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี หน้าว่าบินจะพาทุกคนไปที่ไหนไปเที่ยวอะไรยังไงนะคะ เอาเป็นว่ายังไม่สปอยก่อนก็แล้วกันมันมีคลิปแบบดองไว้ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวดูว่าจะปล่อยอะไรไปนะทุกคนเอาเป็นฝากกดติดตามแล้วกด subscribe กดถูกใจแล้วก็แชร์ให้หน่อยก็ดีนะทุกคนเพราะว่าฝากช่องใหม่อย่างนี้ด้วยนะคะเพราะเป็นการเริ่มต้นเนาะก็ยังอยากจะให้ทุกคนแบบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย